บอกและบอกอย่างเดียวก็เลยบอกกับทุกคนนี่ไงคะเหลือวิธีเดียวคือปั้ม เดี๋ยวไปเดี๋ยววันที่สามสิบเนี้ยเขาไปคอนเสิร์ตไหนไม่รู้เดี๋ยวกุ้งพลอยจะซื้อตั๋วไปด้วย แล้วก็ ลองดูว่านอนนอนโรงแรมไหนจับปั้มแม่งมาเลย ต้องเป็นมวยบุกอะ ไม่จะจับปั้มเสร็จไปแจ้งความอีกเนาะว่ากุ้งพลอยปั้มข่มขืน จบไปเถอะเรื่องเนี้ยรู้ไหมว่าเขามีกฎหมายนะทุกคน กฎหมายมีอยู่ว่าถ้าเราข่มขืนผู้ชายหรือเราผู้ชายข่มขืนเราอ่ะจะยินดีไม่ยินดีอายุจะแบบ พ้นรุดบรรลุนิติภาวะแล้วติดคุกยี่สิบปีนะ ร่วงเลยเห็นไหม ทานไหมคะ ลืมชวนกินเพลินเลย อ้าวพูดเรื่องจริงไหมคะ แม้ว่าจะมีใบทะเบียนสมรสนะสามีปั้มภรรยาไม่เต็มใจนะยี่สิบปี ผิดกฎหมาย สามีปั้ม ภรรยาข่มขืนผู้ชายก็ไม่ได้ ติดคุกยี่สิบปีนะ มันเป็นกฎหมายนะคะ ส่วนตอนนี้เราไม่เป็นไรกันแล้ว เราไปจับพี่หนุ่มปั้มเนี่ยเราก็ติดคุกนะ ไม่ได้ใจอ่อนอย่างที่ทุกคนคิดนะ นะคะเขาใจแข็ง เพราะฉะนั้นก็ เราจับพี่หนุ่มปั้มเนี่ยก็ต้องเตรียมเงินไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวพี่หนุ่มไป ไปแจ้งความอะ <laughs> เนาะ ใช่ค่ะ พระเอกก็งี้อ่ะ แต่เขาก็น่าโกรธแหละเพราะเราก็ทำผิดกับเขาเยอะน่ะ ง่ายๆมันคงไม่เป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหม เราก็ทำให้เขาเสียใจอ่ะทำให้เขาแบบเออ มันจะแบบมีอะไรที่ง่ายๆในชีวิตเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ และอีกอย่างอ่ะ ถ้าเราไปคิดมุมเขาเราก็อาจจะเข้าใจเขา ใช่ปะล่ะถ้าเราคิดในมุมเราเราก็อาจจะไม่เข้าใจพี่เขาเลย แต่อย่างน้อยในมุมของกุ้งพลอยกุ้งพลอยทำมาแบบ ทุกปีอะ ทำมาครบหมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่กุ้งพลอยวางใจได้ไม่ได้ทำใจนะ กุ้งพลอยวางใจของตัวเองลงได้ แต่กุ้งพลอยจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าพี่หนุ่มไม่เหลือใครอ่ะพี่หนุ่มก็ยังเหลือกุ้งพลอย การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ต้องพูดเยอะหรอกเจ็บคอนะคะ ตอน ตอนพี่หนุ่ม อืม กล้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ โอ้ยนั่นร่วงเลย <laughs> ขอโทษค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นใกล้ๆอ่ะ หล่นเลยอ่ะ ขอโทษ ขอโทษค่ะให้นี่ค่ะ เหลือสามอันแล้วค่ะ นี่ไง กินไปคุยไปเหมือนแบบ เราเราสนทนากันในวงโต๊ะอาหารใหญ่ๆอ่ะ มีคนนั่งอยู่หกกี่คน เจ็ดร้อยห้าสิบสี่คนไง แล้วกุ้งพลอยเป็นประธานไง เป็นประธานนั่งหัวโต๊ะ พี่ๆน้องๆทุกคนก็นั่งเจ็ดร้อยคนอะเยอะนะ เยอะนะ การกินข้าวครั้งหนึ่งเรากินข้าวกันแบบมีความสุขสนุกสนานเจ็ดร้อยคน พอเรากินกันไปกุ้งพลอยกินแล้วพี่ถามมา สมมุติว่าพี่นั่งอยู่ไกลๆแล้วพี่ถามมาอย่างเงี้ย สมัยก่อนเคยเจอตัวจริงคุณหนุ่มโคตรหล่อมีออร่าแต่ไกลเลยอย่างเงี้ย เจ็ดร้อยคนไงต้องต้องเท่าไหร่ละ โอ้โหแปดร้อยแปดร้อยอะแปดร้อยคนนั่งเราเนี่ยเรานั่งโต๊ะอาหารมันไกลมากถ้าพี่ๆนั่งไกลไปหน่อยพี่ๆก็แบบเหมือนแบบประมาณว่า เป็นกำลังใจให้นะคะพี่พี่นัทบอกเนี่ยกุ้งพลอยบอกขอบคุณมากค่ะพี่ เนี่ย เราเหมือนอารมณ์แบบนั่งอยู่บนโต๊ะอาหารนะนึกออกปะกินน่ะเรากินอาหารกันน่ะเออแล้วกุ้งพลอยก็ enjoy มากมีทุกคนอยู่ด้วย อ่าพี่ปุ๊กบอกว่าพี่ปุ๊กบอกว่าอะไรนะพี่ปุ๊กบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวพี่กี่คนละโอ้โหโต๊ะอาหารเก้า เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยมันเยอะมากเลยนะทุกคนพี่ปุ๊กปุ๊กปุ๊กบอกว่าเหลือเหลือสิคะกุ้งพลอย ฮะ เหลือสิคะกุ้งพลอยคุณหนุ่มก็ยังเหลือ แก้วตาดวงใจมาตอนพี่หนุ่มแก่ใครจะดูแล วิจีโตไม่ทันหรอก หาอะไรลองคำนวณอายุดู มันไม่มีความเป็นแน่เป็นนอนได้ เขาลิขิตมาแล้วว่าคุณจะต้องมีลูกตอนอายุเท่านี้กับผู้หญิงคนนี้ แล้วลูกคุณน่ะก็ดูแลคุณไม่ได้เพราะเขาโตไม่ทันคุณจริง อีกหน่อยพี่หนุ่มจะต้องสยบให้กับกฎของแรงของธรรมชาติ เราไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆ ถ้าพี่หนุ่มคำนวณดูดีๆ พี่หนุ่มจะเข้าใจกฎของธรรมชาติที่เขาให้เรามาเจอกัน สุดท้ายเนี่ย คนที่จะดูแลพี่หนุ่มยามแก่เฒ่าเนี่ย เจ็บไข้จริงๆอ่ะ ณ ตอนนั้นเนี่ย คือใคร และใครจะต้องหาเงินทำงานต่อไปคือใคร อ่า คือใคร นี่เจ๊ใหญ่นั่งอยู่นี่เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่อะสุดท้ายคือใคร เจ๊ใหญ่นี่ เจ๊ใหญ่ ยังไม่อยากเป็นซ้อ อยากเป็น เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ นี่คือกฎของแรงของธรรมชาติจริงๆ พี่ๆน้องๆค่ะ ส่วนกุ้งพลอยก็นั่นแหละ ไม่ก้าวก่ายพี่ เพราะกุ้งพลอย ง้อมาเยอะแล้ว ไม่เคยคิดร้าย เป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา อืม ชื่นใจ เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ หลงเกินต้าน หลงเจ๊ใหญ่หรือหลงวิจิจ๊ะ ถูกป่ะคะ พี่พี่หนูตุ้มสวัสดีค่ะ สุดท้ายก็ต้องเป็นนี่ เจ๊ใหญ่นี่เจ๊ สุดท้ายต้องพึ่งเจ๊ใหญ่เชื่อ ใช่ไหมแต่เจ๊ใหญ่ยอมไหมยอม ยอมหมดแหละยอม เจ๊ใหญ่ยอม เจ๊ใหญ่ยอม ยอมให้หมดเลย ชาติเนี้ย อะไรก็ได้ ยอม ยอมพี่หนุ่ม ยอมยอม ยอมให้หมดเลย จบที่เรานี่แหละ เบาที่สุดยอม ไม่งอแล้ว รับแบบนี้ได้ อยู่แบบนี้ได้ค่ะ ไม่ง้อของกุ้งพลอยคือ กุ้งพลอยทำไปหมดแล้วอ่ะ พี่เขาไม่ใจอ่อนน่ะ อืม พี่เขาใจแข็งอ่ะ แต่กุ้งพลอยมีความสุขมากเลยนะ ที่ได้เห็นรอยยิ้มพี่เขานะ จริงๆ คือเขามีเสน่ห์มากเลย ณ ตอนเนี้ย ที่เขาทำคลิปกับลูกอะ กุ้งพลอยแบบโคตรชอบมากๆเลย มันดูเป็นพี่หนุ่มดีอะ มันคือพี่หนุ่มอะ แล้วกุ้งพลอยไม่อยากให้เขาไม่ไม่มีความสุข อยากให้เขามีความสบายใจได้ เรื่องของกุ้งพลอยไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น เพราะกุ้งพลอยรู้จุดยืนของตัวเอง รู้ว่าตัวเองควรจะยืนอยู่จุดไหน ควรจะเตรียมตัว กุ้งพลอยไม่ได้คิดไปถึงแบบที่พี่ๆน้องๆเชียร์ เพราะฉะนั้นน่ะ ณ วันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะมั่นไง มั่น โห ว่าฉันเป็นผู้ชนะที่ควบคุมศรรามเทพิทักษ์ได้ เข้าใจยัง แน่แน่แน่เคยเคยเห็นไหมเคยเห็นเทพีปะที่เขายืนอย่างเงี้ยเทพีอ่ะฮะฉันชนะแล้วก็มาม่าเป็นคนบอกอ่ะ อ้าวเรียกเขาไป ประชุมแบบ แม่ผัวลูกสะใภ้อ่ะมาบอกเออ นั่นฉันเป็นเทพีจ้ะเทพีฉันคุมเธอได้ สุดท้ายเป็นไงล่ะมั่นมากแล้วเป็นไงล่ะ โอ้ยโซเชียลด่าฉ่ำอีมั่นนู่นนี่นี่ก็จริงอ่ะก็ย้อนกลับไปมองก็จริง เมื่อก่อนก็จะด่าโซเชียลไงมองตัวเองไม่ออกไง เออมองกระจกไม่สะท้อนเงาตัวเองไงมองไม่เห็นแล้วไปด่าโซเชียลแม่ก็กูมั่นอ่ะนึกนึกก็เขารักกูมึงไม่รู้ไงโอ้มึงก็หาว่ากูมั่นเนาะอิจฉากูละสิอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่เอาละเออมึงมั่นเกินจริงกุ้งพลอย ถูกแล้วมันถูกต้องแล้ว มึงมั่นเกินตอนนี้ไม่ละเฉยๆละไม่มั่นถึงขนาดนั้นละค่ะเจียมตัวรู้ว่าเราควรจะอยู่ตรงไหน คิดได้แค่ไหนพอแล้ว อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งก็มีโอกาสได้เป็นนะ เอออย่างน้อยก็มีโอกาสอะโอกาสเนี้ยไม่มีใครมีนะ ค่อยมามั่นมาต่อ ขนมต่อไปก็คือขนมอันนี้ค่ะนี่กินให้หมด กินได้อีกนะยังกินได้อีก แขกออกไปแล้วเหรอคะสองร้อยกว่าคนเหรอคะแขกออกไปสองร้อย นี่นี่โต๊ะอาหารเราใหญ่มากเลยนะหกร้อยเจ็ดสิบที่นั่งนะคะหกร้อยเจ็ดสิบที่นั่งเนี่ยเสิร์ฟอาหารอันต่อไปก็คือขนมต่อ น้อยฉันก็ได้ <laughs> เอาก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่างน้อยเราก็ มันเป็นวาสนาพี่หนูคิดว่านะ อืมตอนพี่หนุ่มสิบขวบหนูเพิ่งเกิด ยี่สิบหนูสิบขวบ สามสิบ กุ้งพลอยยี่สิบ ตอนพี่หนุ่มสี่สิบ กุ้งพลอยเท่าไหร่วะ สามสิบ เกิดที่หลังเกิดที่หลัง อ่าสิบปีเนี่ยกว่าจะได้มาเจอกันหรืออีกกี่สิบปี เกิดก็ห่างกันแล้วมาเจอกันตอนสามสิบปีค่อยมาเจอกันสามสิบ สามสิบหกปีมาค่ะ ขนมต่อไป จ๋า จริงๆแล้วหนูก็ พระเอกก็ไม่ใช่แค่พี่หนุ่มนะ อ๋อเล่น <laughs> หนูล้อเล่นมาค่ะอันนี้เป็นสังขยาฟักทองจ๋า พี่ๆน้องๆ พอคุยเรื่องนี้หน่ะฟังเพลินเลย อืม พอคุยเรื่องปั้มพี่หนุ่มนี้ก็มาลากมายาวเลยนะ ที่สาวๆเมื่อก่อนอะ ไม่มีใครคงไม่อยากปั้มศรรามหรอกนะหน้าหยกขนาดนั้น ล่ะ แล้ว TikTok มันก็โคตรฉลาดเลยนะไอ้ TikTok เนี่ยพอมันมีข่าวอะไรนะมันก็ชอบมันแบบมันรู้งานมันรู้ดี TikTok เนี่ย ช่วงไหนเนี่ยจะลืมลืมพี่หนุ่มนะมันจะเด้งขึ้นมาแล้วดาวพระศุกร์เอ่ย รายการนู้นรายการนี้รายการนั้นเอ่ยแบบ ออกมาแต่ละอันดันออกมานี่คือแบบหล่อๆทั้งนั้นเลยอะหน้าหยกมากอ่าแล้วก็มาอีกอะไรนะ ตอนเด็กๆตอนเด็กๆมีคนถามว่าหล่อเหมือนใครบอกอยากหล่อเหมือนศรราม TikTok อะ ช่วงเวลาทำใจจะลืมลืมมา TikTok มาแล้วมึงอย่าลืมมึงอย่าลืมมึงอย่าลืมนี่เขาหล่อขนาดนี้รู้งานมากเหมือนแบบเหมือนกับเราว่าเวลาไลฟ์อะ แล้วพี่ๆพิมพ์มาแบบเนี้ยพิมพ์แบบเนี้ยอัลกอริทึมมันจำนะคะของช่องอะของ เอ ไอ อะ เวลาที่เราคุยในไลฟ์กันเรื่องอะไรอะนึกออกไหมคะ TikTok มันฉลาดนะจริงๆ ศรรามหนุ่มศรรามเทพิทักษ์นี่แหละค่ะ หน้าหล่อเลยเหมือนเมื่อก่อนมันจะมีรายการอะไรสักอย่างกุ้งพลอยก็ไม่เคยได้ดูนะในการที่มันจะมียิงแป้งเข้าไปอ่ะ เออ หล่อเลยขนาดกุ้งพลอยเองอ่ะ ยังหลงความหล่อเลยอ่ะดูไปอุ้ยน่ารักจังเลย ดูไปดูไปอุ้ยทำไมผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยอ่ะอ๋อดูไปดูไปเอ้า พี่หนุ่มนี่นาพ่อของวิจินี่นา <coughs> อุ้ยทำไมหน้าเหมือนวิจิเลยอ่ะทำไมเขาดูหล่ออย่างนี้นะโอ้โห พอพูดถึงเรื่องคุณศรรามก็กินได้เยอะเลยอะ เห็นไหม เหมือนพี่ๆน้องๆแหละพอพูดเรื่องนี้ก็อยู่ในช่องในช่องกันแบบฟังเพลิน เวลาคุยเรื่องอื่นไม่อยากอยู่หรอกเวลาคุยเรื่องนี้เพลินเลยอ่ะ เห็นเวลาขายของไม่ไปละเวลาพูดเรื่องอื่นไปละ รอฟังอยู่เรื่องเดียวอะเรื่องของคุณหนุ่มศรรามเป็นไปได้ยังไง มันจะเป็นไปได้ยังไงบ้างนะอยากลุ้นอยากลุ้นน่ะเอ๊ะมันมันดูแปลกๆนะกุ้งพลอยมึงรู้หรือเปล่ามึงไม่พูดหรือเปล่าแต่เมื่อก่อนพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ เลี้ยงแกะบ้างละหาว่าไม่จริงบ้างละหาว่ามั่นนู่นนี่บ้างอะอะไรเงี้ยอืม มันก็ไม่ค่อยพูดแล้วนี่ขนาดไม่ค่อยพูดนะยังเยอะอยู่เลย เนาะ นี่ด่าตัวเองแทนให้เรานะรู้ จ้า เชียร์ให้กลับมาพี่หนุ่มเขาไม่กลับหรอกค่ะเขาใจแข็ง ให้ง้ออีกปะล่ะ จะให้ไปง้ออีกไหมล่ะคะ ง้อได้นะเพราะใจก็อยากอยู่แล้ว แต่มันท้อแท้ เขาใจแข็ง คิดว่าอยู่เฉยๆแล้วรอให้เขาแบบ มาง้อเราดีกว่า <laughs> มันปะมันปะ มันชิป <laughs> มันเนาะ มันมากไม่ง้อแล้วล่ะ ไม่ง้อแล้ว รอให้พี่หนุ่มมาง้อเราบ้างดีกว่า พอรู้มันมันเป็นไปไม่ได้ไงเข้าใจไหมคะ ไม่ง้อพี่หนุ่มหรอกรอให้พี่หนุ่มมาง้อพอรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง อืมอันนี้อร่อยมากคุณหนูเจียมจ๋า ช่วยพี่อีกหน่อยนะ กินข้าวแล้วค่ะน้องฟิล์ม อันนี้คือขนมกล่องที่สามอุ้ยกล่องที่สอง กล่องแรกเป็นข้าวกล่องที่สองเป็น กล้วยปิ้งเนี่ยคืออันที่สามของพี่ อยู่ได้ทั้งวัน